พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณน้อมสวัสดีค่ะ
คุณออฟฮะ
ออฟอายุเท่าไหร่คะ
28ค่ะ
อะไร
มีอะไรพี่โหวตวันนี้
แค่อยากถามพี่ๆกับแบบว่าคนฟังว่าคิดว่าวันแรกของสัปดาห์ค่ะ
เขาแล้ว
คือวันอาทิตย์หรือวันจันทร์
มันจะอาทิตย์ได้ยังไง
เพราะว่ามันประเด็นหนู
รู้เปล่าว่า calendar ตั้งได้สองแบบว่าขึ้นต้นด้วยอาทิตย์หรือขึ้นต้นด้วยจันทร์
ใช่
ไปกด setting ดูได้เลย
ใช่มันอยู่ที่เราจะตั้งว่า
ใช่
เฮ้ย
เนี่ยเราอะความไม่รู้รอบตัวนะเราอะ
เดี๋ยว อย่าเซอร์ไพรส์ดิ
เพราะฉันตั้งให้มันเป็นวันจันทร์
จริง มีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งผมเคยมีปัญหากันเหมือนกันเพราะชินกับวันอาทิตย์นำหน้าไปก่อนแล้ว
แต่มันไม่เคยเริ่มมันต้องเริ่มต้นที่จันทร์สิเพราะมันคือวันหยุดไงวันเสาร์อาทิตย์อะ
ใช่
ดูใน calendar สิ
ไม่แต่หมายถึงว่าความเริ่มต้น
ความเข้าใจของเราคือจันทร์
ในชีวิตเราอะมันก็ต้องเริ่มต้นที่จันทร์สิ
มันมีการเริ่มต้นด้วยวันอาทิตย์อ่ะงั้นเดี๋ยวฟังออฟก่อนว่าไอ้เริ่มต้นด้วยวันอาทิตย์ของออฟมาจากไหน
ใช่แต่ calendar มันเริ่มตั้งแต่เดือน
น้องสาวค่ะคือคุยกันกับน้องสาวอย่างเงี้ยแล้วสมมติเราคุยกันว่าแบบเดี๋ยววันอาทิตย์เนี้ยเดี๋ยวเราแบบไปไหนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อือฮึ
วันอาทิตย์ของหนูอ่ะก็คือมันยังเป็นอาทิตย์นี้อยู่เพราะหนูคือวันจันทร์คือวันแรกของสัปดาห์
อืม
อ่า
อืม
แต่น้องสาวอ่ะก็คือใช้ว่าวันอาทิตย์อ่ะคือวันแรกของสัปดาห์มันก็จะไม่ตรงกันแหละก็เลยจะแบบมีข้อถกเถียงอย่างเงี้ยบ่อยมาก
เอา เอาง่ายๆนะตอนนี้คอมเมนต์ที่มานะ
อาทิตย์นี้เลย
อาทิตย์กับจันทร์50-50นะ
อะไรจันทร์69เผือก
นี่ดูข้างล่างสิเห็นอาทิตย์ไหม
อ๋อ
เห็นไหมมานะอาทิตย์มาเหมือนกันนะ
มันจะเริ่มได้ไงในเมื่อ
คือเอางี้ความเข้าใจของคนทั่วไปใช่มันคือจันทร์แต่มวลของคนที่คิดว่าวันอาทิตย์อ่ะมีไม่น้อยนะเว้ย
เขาบอกสากลคือวันอาทิตย์
อ้าว
เพราะไม่ฟังเพราะว่าศุกร์เสาร์ที่คือวันหยุดสุดสัปดาห์ weekend
ก็ใช่
ใช่ weekend
weekend weekend ไง
นี่ไงถึงอยากรู้ว่า
มันเอ็น
วันอาทิตย์มาจากไหนซึ่งตอนแรกผมคิดไปเองว่า Sunday Sun คือแกนของระบบสุริยะของเรา
เฮ้ยนี่รายการไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
อันนี้เดาเองสากลเขาเลยให้ Sun มาอันดับหนึ่งอันนี้เดาเองเลยเพราะว่าเคยสับสนกับมือถือของตัวเอง calendar ว่ากูจะเซตจันทร์หรืออาทิตย์
แต่คาทอลิกวันอาทิตย์คือวันที่ถูกไหมวันอาทิตย์คือวันมิสซาเป็นวันที่เข้าใจป่ะเป็น
มิซา
เริ่มต้นสิ่งดีๆป่ะ
วันหยุด ไม่เริ่มต้นเป็นวันหยุดเป็นวันที่เข้าใจป่ะต้องเข้าโบสถ์
อ๋อ เนี่ยไม่รู้
ก็เริ่มต้นสัปดาห์วันหยุดไงเหรอ
นี่ที่สวีเดนนับวันอาทิตย์เป็นวันแรก
อันนี้โคเป็นปะคะที่นี่มีเพื่อนอยู่โคเป็นนะคะจะ
เขาเป็นเดนมาร์กฮะ
เออใช่เออวัดสต็อกโฮล์ม เบลอ
อเมริกานับวันอาทิตย์ค่ะวันอาทิตย์มาจากตำราโบราณของกรีก
เอาแล้ว
คือพวก
ขนาดเพลงยังร้องเลย Sunday Monday เพลงอะไรวะ
เอาแล้ว
ไม่แต่สำหรับเราการเริ่มต้นวันก็คือถูกปะคนก็จะบอกโอ้ไม่อยากเริ่มต้นอาทิตย์เลยก็คือวันจันทร์
ออฟยังอยู่ไหมเนี่ย
หนึ่งอาทิตย์สีแดงสองจันทร์สีเหลือง
ออฟเป็นเรื่องแล้วอ่ะคือน้องออฟอ่ะวันอาทิตย์ใช่ไหมแล้วเขาบอกไหมว่าเพราะอะไร
ใช่ค่ะเพราะว่าดูปฏิทินหนึ่งคือดูปฏิทินมันอยู่วันแรกสายสุด อีกอย่างคือ
default อ่ะ
เออเออ
อีกอย่างคือน้องบอกว่าท่องว่าอาทิตย์สีแดงก็คืออาทิตย์ขึ้นก่อน
เวลาท่อง
ท่องมา
ไม่เกี่ยว
ใช่
เวลาท่อง
เกี่ยวหรอ
ภาพในหัวน้องก็คือวันอาทิตย์แต่ภาพในหัวหนูอ่ะคือวันจันทร์
มันมีเติ้ลพลาดแล้ว
เวลาซื้อมือถือใหม่ฉันต้องเปลี่ยนเอาจันทร์ขึ้นอาทิตย์ขึ้น
Default เป็นอะไร นี่ Default เป็นอาทิตย์จ้ะ
อะไรอ่ะไม่มีอ่ะนี่
เราใช้ของจีนหรือเปล่า เราสะใภ้จีนอ่ะ
อย่า
ดีๆนะสากลของโลกคืออาทิตย์ค่ะ
ไม่มี ไม่ก็คือเข้าใจไหมอันนั้นน่ะในแง่ของ
ในแง่อะไร
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะโปรแกรมหรือฟังก์ชันแต่ในแง่ practical จริงๆใครมันจะไปเริ่มต้นวันที่วันอาทิตย์เพราะวันอาทิตย์มันคือวันหยุดธนาคารอย่างเงี้ย
ในแง่พฤติกรรมถูกต้องในแง่พฤติกรรมถูกต้องแต่ว่า
ใช่เนี่ย ซึ่งคือออฟก็ต้องถามในแง่พฤติกรรมถูกไหม
ไม่แต่ว่าเติ้ลกำลังเอาพฤติกรรมตัวเองเนี่ยไปวัดสากลอยู่
ใช่
เพื่ออ่ะมึงงั้นมึงจะค้านเหรอเสาร์อาทิตย์ทำไมออฟฟิศปิดเอาอย่างนั้นน่ะก็ต้องมาทำงานวันอาทิตย์กันสิ
ใช่แต่เราไม่สามารถบอกได้ว่านี่เท่ากับสากลโลก
จีนก็อาทิตย์ค่ะ
อ้าว เอาละเมิงเป็นเรื่องละเมิง
วันอาทิตย์ค่ะ แต่วันไปทำงานทำให้สับสนว่าวันแรกคือวันจันทร์
เคยดูอ้าวเหรอ
ตามโหราศาสตร์วันอาทิตย์
ฟาโรห์บอกว่าวันอาทิตย์เหรอแล้วน้องออฟอยากต้องรู้อะไรอ่ะอยากรู้ตรรกะจริงหรืออยากรู้แบบ
เอางี้คือโหวตครับหรือยังไงให้พี่ยังไง
ภาคปฏิบัติ
อยากรู้ว่าแบบคนทั่วไปอะค่ะเขาแบบคิดกันว่าวันไหนคือวันแรก
พี่คิดว่าจันทร์
ใช่ก็วันจันทร์สิ
พี่ยังไงพี่ก็คิดว่าจันทร์แต่ว่าพี่ก็สงสัยกูกับตัวเองว่าทำไมแม่งต้องมีฟังก์ชันว่าอาทิตย์คือวันแรกวะพี่ก็เลยหา
เออ
นี่แหละนี่คือ
อ่ะงั้นเขาทำคำถามว่าแล้วทำไมวันอาทิตย์ในหมวด weekend เอออ่ะ
ก็จริง
เราว่าเป็นวิถีปฏิบัติตั้งแต่สมัยกรีกโบราณนานมาว่า
กีโบราณมีสิทธิ์กีโบราณมีสิทธิ์
พระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยพระอาทิตย์คือเป็นที่หนึ่ง
ชาวมายันอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นเขายังไม่ต้องทำงานแล้วหยุดเสาร์อาทิตย์ไงเขาเป็นการนับดวงดาว
ใช่
แต่พอตอนหลังมาก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนใดๆ calendar ฝรั่งขึ้นอาทิตย์ก่อนเลย
ใช่
อันนี้พูดด้วยความมั่วล้วนๆวะ
ใช่เพราะว่า
เอา iPhone น่ะขึ้นอาทิตย์ก่อนจริงๆ
มันขึ้นอาทิตย์ก่อนคือ เราก็เคยชินกับอาทิตย์ไปแล้วรู้สึกว่าแปลกแล้วว่ะ
เพราะกลัวปรับทุกครั้งให้เป็นวันจันทร์ มึงเข้าไปดูดิมันจะมีหมวดให้เลยว่าคุณต้องการให้วันขึ้นต้นของคุณเป็นอะไร
อ๋อ
ใช่
อาทิตย์หรือจันทร์
ไม่เพราะนี่มันตั้ง auto ไปเลยนี่เป็นจันทร์นี่ไงเห็นไหม
เออแต่มึงเข้าไปดูมันจะมีหมวด
วันจันทร์
ใช่มันมีมัน
ให้คุณแสดงว่าคุณอยากแสดงว่าอาทิตย์อยู่หน้าหรือว่าวันจันทร์อยู่หน้า
ไม่อะ
ปวดหัวเลยอะแต่ว่าถ้าดูจากผลโหวตตอนนี้นะออฟนะวันจันทร์เนี่ย 60%
เราถามในไทยไง
วันอาทิตย์เนี่ยไม่น้อยนะ 40%
และอีนิวเซเรียก็บอกว่าวันจันทร์ครับเราไม่รับความคิดเห็นต่าง
ดีจังเลยนิวบอกไม่รับความเห็นต่างนะครับ
พุธเท่ากับ middle จันทร์อังคารพุธ
วันอาทิตย์ค่ะเพราะเวลาเรานัดกันว่าอาทิตย์หน้าก็ ยังคืออาทิตย์ที่จะถึงใน7วันไม่งง
เวลาเรานัดว่าอาทิตย์หน้าเหรอ
อาทิตย์หน้า
พี่ก็จะนับว่าหมดอาทิตย์เราก็จะเป็นจันทร์
จันทร์ จันทร์คือเริ่มวัน
ใช่ก็คือวีค
ถูกไหมไม่
อาทิตย์
หน้า
ว่าจะวันไหนก็ตามที่เราพูดว่าสมมติวันจันทร์เราบอกอาทิตย์หน้าก็คือวันจันทร์
ถูก ถูก
อืม
หรือว่าวันอาทิตย์ก็จะหมายถึงเข้าใจไหมหลังวันจันทร์ก็คือเนี่ยอาทิตย์หน้า
อืม
ใช่
เพราะเรานับวันอาทิตย์เป็นวันสุดท้ายค่ะ
คุณออฟคะเรา
นี่ นะนี่นะ
ช่วยให้ไม่ได้ค่ะ
โหมด setting นะฮะลองเข้าไปที่ calendar นะครับแล้วไปที่ general นะครับ
ไม่เธอเขา
start of the week คือฟังก์ชันแรกที่ให้เซตเลยใน general
เออว่าอยู่จะเอา Monday หรือ Sunday
แสดงว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ของชาวโลกว่ะถ้าคนมันไม่ได้สับสนระหว่างอาทิตย์หรือจันทร์นะฟังก์ชันนี้ไม่ขึ้นต้นหัวแต่ว่าพอกดเข้าไปฮะเราสามารถเลือกได้ทั้ง7วันเลยฮะว่าอยากให้วันไหนสตาร์ทฮะ
เหรอ
ครับ ของกูเลือกได้ตั้งแต่ Monday
อะล่ะ
มึงใส่ฟังก์ชันเยอะก็แบบ
ของกูเลือกได้7 วันเลยว่ะ
มันเป็น theory มากกว่าไงมันไม่เรียกแต่เข้าใจไหมใครจะไปเรียกว่าเรามาเริ่มต้นสุดสัปดาห์กันด้วยวันอาทิตย์กันเถอะเข้าใจปะมันไม่มีใครพูดแบบนี้
วันหยุด
ใช่
ถูกป่ะเวลาเราสอนกันอะเราจะแบบ
ก็ถูก
fresh start ให้แล้วก็ต้องเริ่มวันจันทร์
เขาเธอพูดก็มีเหตุผลแต่ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่มองวันอาทิตย์เป็นแบบนั้น
ใช่ ใช่ แต่ในแง่ถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์เราอาจจะเลือกวันอาทิตย์ก็ได้
ใช่
แค่นั้นเองแค่นั้นเอง
แต่มันจะ
ต้องไป
เฮ้ยออฟยังอยู่ปะเนี่ย ออฟวางเลยก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวพี่เถียงกันต่อให้
เพราะว่าพอพวกพี่ก็เถียงกันเหมือนที่ออฟเถียงกับรุ่นน้อง
ปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย
เออ
นี่เป็นเหมือนกันค่ะเป็นพวก Sunday Start นี่เห็นไหม
ใครจะนับ Sunday Sunday คือวันที่เราแบบโอ้โหได้อยู่ บ้านมาสุดท้ายแล้วเข้าใจปะ
Sunday Start แต่ถ้านับวันแรกคือวันจันทร์แต่เขาเชื่อว่าสตาร์ทวันแรกคือวันอาทิตย์เชื่อไหมนี่
ไม่มี จะไม่เข้าใจแต่หมายถึงว่าความจริงเนี่ยเวลาเราไปเรียนกันอาทิตย์คือวันที่เราแบบแม่งได้นอนมาสุดคืนสุดเข้าใจปะนอนดึก
ดู เติ้ลเด็กไทยไง
เผือก
เติ้ลเด็กไทยไง
เผือกมึงเรียนสัตว์เกษตร
ดีเนี่ยกูจบจากบอสตัน
เติ้ลเด็กไทยเติ้ลอย่าเอาบรรทัดเติ้ลมาตัดสินนะ <laughs> นี่
นี่เราเรียนคาทอลิก
มันยังเริ่มที่วันหยุดครับหยุดวันแรกและวันสุดท้ายของสัปดาห์
เอาปิดหัวปิดท้ายอ๋อค่อมกลาง
อันนี้อาทิตย์แรกนะถ้าอย่างเงี้ยอาทิตย์วันแรกนะก็เริ่มต้นที่การหยุด
ดีเจเผือกฉันลองกองแผ่นหรือเปล่า
ใช้ตาเลื่อนเอาด้วยฮะของผมอ่ะ
คนนิจิวะไม่ค่ะเสาร์คือวันพักผ่อนที่สุดใช่แต่วันอาทิตย์ก็ยังเป็นวันพักผ่อนอยู่ไง
เนี่ยเติ้ลเอาบรรทัดตัวเองไปครอบอะไรไม่ได้นะ
คนนิจิวะคนนิจิวะจะบอกว่าวันอาทิตย์คนนิจิวะไม่รู้สึกพักผ่อนเหรอถามคนนิจิวะจะแบบแข่งขันทำงานเหรอ
ไม่ วันอาทิตย์คือวันเริ่มต้นทรมานแล้วว่าพรุ่งนี้แม่งไปทำงานรู้เว้ย
วันอาทิตย์เรายังได้ซักผ้าเราได้รีดผ้าเราได้ทำอะไรอยู่ก่อนจะไปทำวันจันทร์ที่แบบเราไปทำงานไงนี่ไงคุณทูวีบอกว่าต่อไปต้องสอนเด็กๆว่าวันจันทร์สีเหลืองค่ะขึ้นก่อนเลย
ปวดหัวว่ะ เดี๋ยวเราส่งออฟก่อนไหมแล้วเรานั่งเถียงกันต่อ
ออฟโอเคออฟเจอกันอาทิตย์หน้า
อ๋อเป็นอะไรวะ
ออฟขอบคุณมากเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้เลิกรายการแล้วไปบอกน้องว่าน้องอยู่ส่วนน้อยแต่ไม่ได้น้อยขนาดนั้น 60-40
ให้เขาหลังพูดเลยว่ามึงเจอกันอาทิตย์หน้าวันไหนจันทร์หน้าคานหน้าพุธหน้าอย่างนี้เลย
เอ อเออ
หรือว่าถามกลับไปว่าแล้วมึงเป็นคนกรีกโรมันโบราณเหรอ
เป็นการระบุ เออ
มึงเป็นชาวมายันเหรออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มึงรู้ไหมว่า calendar ปรับวันจันทร์ขึ้นได้เป็นวันแรก
พี่เติ้ลอย่าดื้อค่ะเขาบอกเนี่ยพี่เติ้ลอย่าดื้อ
ไม่เนี่ย ก็เข้าใจปะไม่งั้นมันจะประหลาด
นี่ ศุกร์เสาร์คือ weekend คืนวันอาทิตย์คือเงียบเริ่มทำงานเนี่ยซึมเลยวันอาทิตย์เริ่มซึม
เริ่มซึมเริ่มไปเป็นวันซึมให้ซึม
แต่มันยังมีช่วงให้เราได้ไปกินข้าวได้ไปดูหนังอะไรอยู่ไง
เขาให้เราเตรียมซึมตั้งแต่เช้า ความหมาย
ไม่เพราะว่าถ้าเราแบบไปบอกว่าในที่วันเริ่มต้นทุกอย่างพินาศหมดนะ งานกับวันอาทิตย์ไปเรียนกับวันอาทิตย์เงี้ยเหรอ
โอ้ยกูขนลุก
มันไม่อย่าไปเอาการเรียนไปครอบตรงนั้นเราเอาแค่ว่า first day of the week เราเอาแค่นี้ ไม่ใช่ว่า
For what
เออ
first day at office at school no
ไม่แต่ for what ไงไปเพื่ออะไรล่ะ
นี่แหละมันคือความรู้รอบตัวที่เราต้องไปหาเข้าใจไหม
ว่าทำไมเออ
แล้วอธิบายให้ลูกฟังว่าเอ๊ะเดี๋ยวถ้าลูกกูถามว่า Sunday หรือ Monday นี่กูวุ่นวายเลยนะคุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ